สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่วัดไผ่โรงวัวตอนนี้ฝนตก
กันที่วัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราจะมา
ก็ไกลเหมือนกันนะ
เยี่ยมชม
อืมครับ
เมืองนรกสวรรค์ของที่นี่น้องเบฟอยากมามากเลยใช่ไหมครับ
น้องเบฟใช้เวลากี่นาทีครับแป๊บเดียวจากบ้าน
นี่ ตอนนี้นะครับ นี่เรามาเหมือนฝนจะตกโปรยๆนิดนึงนะ เราจะไปเมืองไหนกันนะครับ
ไปเรืองนรก
โอเคงั้นเราข้ามไปฝั่งโน้นครับไปกันเลย
อ๋อน้องเบฟจะไปเมืองนรก
นี่ตรงนี้คือทางเข้าเมืองนรกภูมินะครับ
พี่จู พี่จู
มีแต่ มีนี่น้องเบฟบอกว่า
นี่เห็นพี่จู
ฮะ
จู
อ๋อจู่ใช่ไหมโอเคนี่จู่ของท่านยมบาลนะ เขาบอกว่าเป็นเมืองนรกภูมิดินแดนแห่งเปรตและอสุรกายนะครับ เราจะไปซ้ายหรือขวาก่อนดีเด็กๆเรา
ไปดูกระทะทองแดง
นี่กระทะ
ดูไปเรื่อยๆเขาจะเป็นทางเดินไปวนไป น้องเบฟเลือกไปทางนี้นะครับ นี่อันแรกนะครับเป็นกระทะทองแดง นี่
กระทะทองแดง
ใช่ ใหญ่มากเลยนะ
ให้เหยาะใส่เหรียญ
มีเหรียญ
ในนี้จะ
ลงไป
ด้วย
เป็น
มีเหรียญด้วยนะ
เขาบอกว่าในนรกตรงนี้มันจะเป็น เหมือนกับ ลาวานะร้อนมากเลยก็จะโดนตกมาทอดอยู่ในนี้ ตรงนี้เขาก็จะมีให้ใส่เหรียญ นี่ดิ น่ากลัวไหมเด็กๆนี่นะทำไม่ดีตกนรกนะเนี่ยว้าย
ใช่
ใส่น้ำกัน ใส่เหรียญกัน
นี่ตอนนี้โดนหอกแหลมแทงนะ
นี่เต่า เปรตผ้าเต่าวัดนี่
นี่
ใส่ผ้าเต่าวัดนี่ถึงจะเป็น
เปรต นี่เปรตตีไก่โอ้โหหัวกลายเป็นไก่เลย
นี่ใครตีไก่ก็จะ
แล้วก็มีแพะด้วย
ดูสิหัวแพะเลย พวก ที่อะไรนะเขาบอกอันนี้เป็นนรกขุมที่หนึ่งคนที่ชอบฆ่าสัตว์ นี่อันนี้เปรตโกหกแม่ ดูสิ โกหกแม่แล้วโดนท่าน ที่นรกนะครับ ทำไงตีปากเลยใช่ไหม โกหกแม่อันนี้ฆ่าพ่อแม่จะโดนแร้งกัด
นี่
ฆ่าพ่อแม่นี่จะ
เจ
โดนนกแร้งกัด
โดน
นี่ฆ่าปลาของที่วัดหัวกลายเป็นปลาเลยเนี่ย
ใครฆ่าปลาที่วัดก็จะเป็นเปรต
ใช่ไหมเพราะที่วัดเป็นเขตอภัยทานนะครับ โอเคนี่ อันนี้เป็นขุมที่หนึ่งนะ ไปกันต่อนี่ตรงนี้ดูสิ
ไปตรง ไปดู
นี่เปรตโดนลงโทษโอ้โหนี่ท่านยมบาลลงโทษ
แล้ววันนี้คือ
นี่ ไงคนที่โดนลงโทษนี่โดนมัดต่อๆกัน
เพราะว่าอะไร
คนนี้จะลากไปแล้ว
ดูสิ
ทำผิดไงลูก
นี่แล้วตรงนี้คือวิมานของพญายมสูงมากเลยนะ ใช่ เปรตโดนลงโทษ
เปรตโดนลงโทษ
แล้วอัน
ใครที่ ทำผิด
ใช่ โดนลงโทษหมดเลย เข้าแถว
นี่
นี้คืออะไร
เปรตตีพ่อแม่
ตีพ่อแม่นิ้วเป็นไง
ตอน ตายตีพ่อแม่
จะเป็นอย่างนี้เนี่ย
นิ้วจะเป็นอย่างนี้เลย
ตาก็จะถลนออกมา มือก็จะใหญ่ นิ้วก็จะขาด
ปากก็จะเล็ก
โอ้โห
ตาถลนด้วย
แล้วถ้าพ่อแม่ตีเด็ก
ถ้าพ่อแม่ตีลูกเหรอ ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะ
ต้นงิ้วอ่ะ
ตรงนี้ต้นงิ้วครับ ต้องปีนขึ้นไปต้นงิ้วเป็นไง เป็นแหลมๆใช่ไหม
ใช่อันนี้
ปีนขึ้นไปก็จะ
คือนี่
อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปกันต่อครับ
เออ
ว้าย อันนี้โดนหมากัดเลย นี่ เปรตนอกใจสามี เปรตนอกใจภรรยา โอ้โห
แล้วอันนี้
อันนี้เปรตที่มีชู
โอ้นี่กินนี่โอ้โห
้
นี่เปรตมีชู้นี่ดูสิโอ้นกแรงกินท้องเลย
โดนนกแร้งยักษ์กินเลย Oh my god
แล้วอันนี้
นี่ก็เหมือนกัน
ไส้แตกเลย
นี่กินคอเลย
ดูสิ นี่ตัวนี้โดนกินทั้งตัวเลย
นี่ โอ้
น่ากลัวมาก นี่ตรงนี้เอ้า
ดูสิเต็มเลยเฮ้ย
เปรตมาทำอะไรกัน
นี่เปรตงูก็มีเด็บเฮ้ย
นี่มีเปรตหน้าตาต่างๆ
มีหน้าเป็ด
หน้าเป็ด
หน้างู
หน้างู
หน้ากระต่าย
หน้ากระต่าย
ตัวที่เบ็ดชอบคือ
โอ้ทางนี้สวยเลย
เฮ้ยกระต่ายน่ารัก
อ๋อนี่
เดี๋ยวชอบตอนที่เราไป
พระพุทธเจ้าเดินธุดงค์
ที่เรายังไม่ได้มาที่นี่เราเจอกระต่าย
ใช่
ว่าไงเจอกระ
ลุยดูต่อ
อุ้ยงู
ใช่ อันนี้หัวงูนะคะ
หัวกับหัวแมว
หัวแมว
หัวหมา
หัวหมา
หัวอะไรต่อ
ตัวอะไร
หัวหมี
หัวหมีเหรอ โอเค เดินเลยครับ
หัว
อะไร อันนี้ไลโน
และ
แรดใช่ไหม
อันนี้หัวหมู
หัวหมู
อันนี้หัวอะไร
อันนี้หัว อะไรป๊าป๊าตัวเนี้ย เนี่ย
นี่เหรอโอ
หัวไก่
้
ไก่เหรอ ไม่แน่ใจนะ
ไก่หมีงูอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น
หัวหนู
หัวหนู หัวกวาง หัวยีราฟ
จะเป็นไก่เหมือนเบสบอกก็ได้
นี่ก็มีละมากมายเลย
นี่ช้างนี่เบสก็มีนะช้าง
ตรงนี้มีมากมายเลยนะคะ เด็กๆดูกัน โอ้โห มีสัตว์หลายชนิดตรงนี้ โอ้โห
นี่พญายมวานอยู่นี่เบส
ลงโทษแล้วว่าดูลิ้นยาวมากเลยเปรตตรงนี้
นี่ยมทูตอยู่นี่เลย
ตัวนี้นี่ลิ้นยาว
นี่มี
รองเท้าไป
นี่คือท่านพญายมนะครับ นี่ ตรงนี้เขาก็จะเป็นท่านพญายมนะคะ ตอนนี้จะเป็นเลขาของพญายมเขาจะมีรายชื่อของคนที่ตีพ่อแม่
แม่ขอดู
ฆ่าสัตว์อะไรแบบนี้ก็จะมีรายชื่อแล้วก็บอกอันนี้ก็จะจดว่าใครทำอะไรผิดไว้ ที่นรกเขาก็มีการจดรายชื่อไว้ว่าวันนี้ เด็กชายหนึ่งทำผิด จดไว้นะคะ แล้วก็มา
ที่ตู้นั้น
บอกกับท่านยมทูตนะครับ
ท่านโยมบาล
ยมบาลไม่ใช่ยมทูตใช่ด้วย นี
เอ้ย่อันนี้นี่
ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยโดนแบกเข้าโลงไปเลยอ่ะ
เป็ดตัวอื่นๆแบก
นี่ ใช่แบกกันไป
เป็ดตัวอื่นๆ
ดูสิตรงนี้หัวขาดอ่ะอุ้ยดูตัวนี้สูงมากเว็บ
โอ้
โอ้สูงมากเลย
มากเลยนู่นเปรตสูงอยู่ไหม สูงไหม
ตัว
เดี๋ยวป้าทำบุญนี้ก่อน
ตรงนี้ก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ ดูสิ ตาถลนไปหมดแล้ว โอ้โห ตายอย่างอนาถมากเลยนะเด็กๆช่วยกันทำความดีนะเด็กๆอย่าทำอะไรที่ไม่ดีนะตายไปจะกลายเป็นเปรตแบบนี้ ดูสิ ตอนนี้น้องเบรฟกับป๊าป๊านะครับก็กำลังทำบุญบริจาค ให้กับการทำบุญโรงศพนะครับ
เมื่อกี้ไปทำบุญมา
ช้าๆครับ ใช่ไหมครับโอ
ใช่
้ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันนะครับ
อุ้ย
ดูสิดู
สวยไหม
น่ากลัวนะ
ตัวสวยๆทั้งนั้น
อยากเบบจะทำไม่ดีไหม ฮะเบบเห็นแบบนี้แล้วเบบคิดว่าเป็นยังไง เราควรทำความดีใช่ไหม
นี่
ครับเดินระวังด้วยนะครับมีหลุม
ตัวต่อไป
นี่ฝั่งนี้ก็ยังคงมีเปรตกันอยู่นะครับเด็กๆดูสิ มีเปรตมากมายมีหลากหลายรูปแบบมีทั้งหญิงและชาย
เฮ้ย
มีนกด้วย
นกไม่ใช่ผีไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวครับ
นี่ทางนี้ไส้ทะลักเลยลูก
<laughs>
โอ้ย ปวดเอว
อันนี้อะไรอ่ะ
เปรตเป็นเปรตขอส่วนบุญลูกขอส่วนบุญ
เป็ดขอส่วนบุญ
ขอแบบขอให้รับบริจาคอะไร
เปรต
นี่เปรตมุสาวาทชอบโกงประชาชน
มุสา ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนักการเมืองที่ชอบโกงประชาชนนะหรือใครที่ชอบคิด
ไปโกง เปรตพูดโกหกนี่หลอกลวงพ่อแม่
โอ้จะโดนดึงลิ้นอย่างนี้นะโกหกหลอกลวงพ่อแม่นะคะ
โดนดึงลิ้นด้วยนะเด็ก
โอ้
น่าเดินไปทางนู้นไหม
นี่มีอีกหม้อนึงนี่เบสตรงนี้ เห็นไหมมีหม้อโอ้หม้อนี้รองด้วยหัวกะโหลกเลยนะ เห็นเปล่า texture ของที่นี่เขาก็ค่อนข้างมีรายละเอียดนะ ดูสิครับ ดู
ลองด้วยหัวกะโหลก่
ใช นี่หมู อูดหมูอูด
นี่ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> อ๋อตรงนี้เราเดินมาแล้วนี่
ทางนู้นก็มีนะ หรือว่าทางนี้
ทางนี้เดินมาแล้ว
เป็ดมี
นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของเมืองนรกนะครับ ก็จะมีเปรตโกหกหลอกลวง
ฆ่าคนตาย
เปรตที่ฆ่าคนตาย
นี่เปรตฆ่าสัตว์ใหญ่
เปรตที่ฆ่าสัตว์ใหญ่ เปรตที่ดุด่าพ่อแม่โดนตัดลิ้น นี่เป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ยนี่เป็น
เปรต
หัว
หัวสัตว์ต่างๆ ประมาณนี้นะเด็กๆโอ้โหดูสิอันนี้โดนลากลิ้นเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้
นี่เป็นสัตว์เลี้ยงในเมืองนรกหรือเปล่า
ใช่ ลากจูงเลยนะนี่คือเมืองนรกเลยนะ
แต่ว่าแพะไม่เกี่ยวกับพี่
<laughs> ดูนั้นถือหัวขาดได้ไหม
ไหน
เนี่ยถือหัวตัวเอง
ใช่ ผีหัวค่ะ
ดูสิ
เป็ดเต็มเลย
เปรตเต็มเลย จุใจเลยใช่ไหม
ใช่
ที่นี่มีเปรตเยอะมากโอ้โห
แต่ว่าที่คลอง13ไม่เยอะขนาดนี้นะ
ใช่นี่เยอะสุดแล้วลูก ใหญ่เลย
นี่
เปรตขี้เกียจกินนอน
นี่เปรตขี้เกียจนี่
ลูกเดียว นี่ดู
ขี้เกียจก็โดนด้วยนะ
เป็นคนขี้เกียจก็ ไม่ดี
นี่นี่
นี่ โดนให้นอนอย่างนี้ตลอดไป
สตาร์ทไปเลย
เปรตปล้นฆ่าผู้อื่น นี่
นี่เปรตไม่เชื่อฟังพ่อแม่นี่ใครไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็จะกลาย
อันนี้ อย่างนี้
โอ้โดนเลย
เป็นเปรตแบบนี้เลยครับ
เอ้ย อันนี้
นี่เปรตผูกคอตาย
นี่ใครที่คิดจะฆ่าตัวตายก็จะเป็นอย่างนี้
ทำไมต้องโดนฆ่าตัวตายเลย
เปรตติดยาเสพติดโอ้โห
นี่เปรตเสพยาเสพ
แล้วยาเสพติดเป็นไง
ยาเสพติดก็คือของที่ไม่ดี เป็นยาที่ทำให้เรา มีอาการแปลกๆกินแล้วจะรู้สึก เป็นยังไงนะเขาบอกเคลิบเคลิ้มทำให้ คิดว่าตัวเองมีความสุขแต่จริงๆแล้วไม่มีความสุขหรอกนะ
เมืองสวรรค์อยู่ตรงไหน
โอ้เมืองสวรรค์ข้ามไปฝั่งโน้นนะ
แล้วอันนี้
ใครอยากดูก็ติดตามเมืองสวรรค์กันต่อด้วยนะ
เอ้ยอันนี้นี่ดู
นี่โอ้โหท่านยมบาลทำอะไรเนี่ย โอเคต่อไปเราจะไปเที่ยวเมืองสวรรค์กันต่อใน
ไม่
EP 2นะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
มาดูนี่
นี่เป็นเปรตโกหกพ่อแม่
บ๊ายบา ย